ดีท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้อยู่ในเกมที่มีชื่อว่า Final Sea เป็นเกมแนว One Piece อีกแล้ว อัปเดต 0.5 มีเผ่าใหม่เข้ามีเผ่าเข้ามา เย่ โอเค ซึ่งเกมนี้มี CODE เดี๋ยวเราค่อยทิ้งให้ เลเวลตันอยู่ที่ 500 มีผลปีศาจดังนี้ ล่องหน บากี้ กิโล สไปเบอร์เรีย บุม ไฟ น้ำแข็ง แสง แล้วก็เทียนเนาะ โอเค ยังไม่มี ยังมีไม่มาก โอเค ก็กดสตาร์ทเลยเนาะ เอาจริงต้องไปกด costume ก่อน ซึ่งแต่ไม่ต้องหรอก เพราะว่าเราแข็งแกร่งแล้ว นั่นแหละ โอเค เริ่มมานะผมก็ จะมีจุด set spawn อยู่ตรงนี้ที่ซื้อเข็มทิศ แล้วก็จะมีquest อยู่ต่างๆต่างๆ มากมายเนาะ ก็จะมีอันนี้จะที่บอกเนาะ quest เวล15 อยู่ด้านหน้าตรงนี้ quest เวล1อยู่ทางซ้าย แล้วเข้า quest เวล20 อยู่ทางขวามือ ตรงนี้เนาะ ซึ่ง quest เวล20 ก็จะมีอยู่ 2 ตัว จะเป็นบอส ขอเก็บกล่องกัน โอเค ขอเก็บกล่องกันด้วยนะ ไอ้เหี้ยมันจะเป็นบอสมือขวา และบอส บอสแบบบอสเลยอ่ะ มันมีบอสมือขวากับบอสที่มันเป็นบอสเลยจริงๆอ่ะ นะมีอยู่ 2 ตัวก็ได้เวลก็ไม่ต่างกันมาก เอ๊ะเดี๋ยวเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น เอ๊ะ เมื่อกี้กูรู้สึกเหมือนกูบินได้ กูคิดไปเองเปล่า กูน่าจะคิดไปเอง อยู่ๆกูหลอนบินได้ กูใช้สกายเปียแล้วกูบินได้อะไม่น่าใช่ ไม่เห็นได้เลย หลอนกาวไอ้เหี้ยดูดมาเยอะเกินไม่ดีเลย ไม่ดีไม่ดี โอเค มารับ quest ก่อนนะ ตรงแรกก็จะได้ ตึง จะได้มาอยู่นิดเดียวเนาะ เออ ไม่เยอะมาก ซึ่งมันไม่บอกด้วยว่าได้เท่าไหร่อะไรยังไงเนาะ โอเค ปิดไป โอเค ซึ่งบอสมีโอกาส drop ดาบด้วยเนาะ เดี๋ยวขึ้นไปก่อนเถอะไอ้เหี้ย <laughs> ไม่ได้ขึ้นสักที แล้วก็มีที่สุ่มผลปีศาจอยู่ตรงนี้ทางขวามือ ซึ่งราคาอยู่ที่100,000ฉะนั้นเราไม่ซื้อเนาะเกาะต่อไปกูก็ยังไม่รู้เลยเกาะต่อไปใช้เวลเท่าไหร่ไปเนี่ย โอเค ขอรับ quest ก่อนเนาะ โอเค Leader Right Arm มือขวาของบอส โอเค ซึ่งเราก็ปาดไปเลย ปาดปาดใช้ skill ดาบ พุ่งเข้าไป แล้วก็ผลปีศาจยัดหน้าเข้าไปหนึ่งที บล็อกได้ไหมเกมนี้ไม่มีบล็อกเนาะ ฮึบ พุ่งเข้าไป ผลปีศาจปิ้วไปหนึ่ง แล้วก็ฟึบฟันฟันฟัน แค่ฟันบอสกูจะแตกอยู่แล้วเนี่ยไอ้เหี้ย กูจะแตกแล้วแค่ฟันบอสโง่ๆเอ๊ะ reset ตัวก่อน ฟึบ อ่ะ แล้วก็ปึ๊บไป เดินหน้าเต็มกำลังไปเนาะ แล้วก็มีบอสที่ drop ดาบเป็นดาบคาลัสเนาะ เออคาลัส ซึ่งกูไม่รู้ว่าดาบคาตานะมัน drop จากไหนเนาะ รู้สึกเหมือนน่าจะเป็นบอส เออมันจะเป็น drop แหละแต่มันไม่รู้บอส drop จากไหน เออ อาจจะเป็นจากมอนโง่ๆไอ้ตรงนี้ก็ได้ เพราะว่าเห็นเพื่อนแม่งตีแล้วก็ได้มาเนาะ แต่กูถามว่ากูตีไหมไม่ เออ กูมาใส่เดี่ยวกับบอสพอรีบรีบฟาร์มเวลรีบไปเกาะต่อไปอย่างรวดเร็วและทันใจ ซึ่งกูก็จะตายในไม่ใช่ เอาละคราวนี้แม่งตายแน่นอนเชื่อกูสัญชาตญาณไก่ดำ โอเคแตกแล้วเนาะประมาณนี้สำหรับเกาะแรก ก็ นั่นแหละ ก็ยังจะฟาร์มเวลดูเหมือนจะยากๆอยู่เนาะต้องไปเกาะต่อไป เกาะต่อไปนะไม่ใช่เกาะต่อไปเกาะต่อไป โอเคด็อกแดกไป อ่ะเดินสิลูก เอ้ยเนี่ยมันบินจริงนะเว้ย ไอ้เหี้ยแม่งเมื่อกี้มันบินจริง เมื่อกี้กูเห็นอยู่มันบินจริง อ้าวบินไม่ได้แล้วไอ้เหี้ยเครื่องตกบ่อยเราอ่ะไอ้เหี้ยเหมือนซาต้าเลยไอ้เหี้ยใช้แล้วเครื่องตกบ่อยๆ โอเค เดี๋ยวไปเกาะต่อไปเลยซึ่งเกาะต่อไปวิธีไปนะครับผมก็นี่เลย อ๋อเกาะต่อไปคือ Marine Island โอเค thank you มากที่บอกกูอยู่นู่นเลยโอ้นู่นเลยโอเคซึ่งกูซื้อเรือเลยแล้วกัน เอ้ยเรือถาวรด้วยเหรอน่าสนใจนี่ โอ้ยกูลืมไปกูมีผลปีศาจแล้วนะ ขอฟืบขับเรือดีๆก่อนฟืบเลี้ยว แล้วก็ซ้ายเต็มกำลังแล้วก็ตรงไปเลยเย่ ปึ๊บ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  เรือมันช้าได้ใจยังเลย มันช้าดีแฮะ กูว่าผลปีศาจแม่งเกิดก่อนเรือไปถึงอีกเชื่อกูไหม โอ้หนออ่ะ ไป time skip โอเคใกล้ถึงแล้วอีกนิดเดียว มันจะเป็นอะไรที่ฮามากถ้ามาถึงปุ๊บแล้วไอ้เหี้ยเวลไม่ถึงคือมึงต้องเดินกลับใหม่นะ ฮึบฮึบขึ้นได้แล้วไหนดูซิ quest เวล30 corrupted โอเคอย่างน้อยก็ถึงอะวะโอเคเดี๋ยวไป set spawn ก่อนแล้ว set spawn ก็จะเป็นสีขาวอันนี้เลยเห็นไหมที่มันจะเขียนด้วยว่า set spawn หรือเปล่า เชฟเราก็ set spawn ไปเลย โอเคแล้วก็มารับ quest ตรงโคบี้ อันนี้ไม่ใช่โคบี้อันนี้ต้องคลับส์ โอเคมาเดินมาดอกแดกดอกแดกมีมอนเยอะแยะเลย รอมอนได้ไหม มารอได้รอได้ เจ็บเจ็บเจ็บ มอนแม่งแรงมอนแม่งแรงว่ะมอนแม่งแรงว่ะกูอยู่ที่สูง เฮ้กูอยู่ที่สูงกูปลอดภัยมานี่มานี่เร็วเร็วเร็ว อยู่ที่สูงกูปลอดภัย หรือเปล่าวะ เร็วเดินตามมาอัโถ ไม่โดนอีกชิบหายแล้วเพลงดาบลำสังหารไม่โดนใครเลยโคตรตึงอ่ะ เอามา กูเอาดาบโง่ๆไปฟันก็ได้วะไอ้เหี้ยไม่เรื่องมากแล้วกู ไม่เรื่องมากแล้วดาบโง่ๆไปฟันนั่นแหละ ฟึบแค่นี้จบง่ายดีโอเคฟาร์มจนถึงเวลที่มี55เลยเหรอโอ้เวล55เลยฮะ เอ๊ะทำไมให้เวล55มันชี้ไปทางนู้นนะ ปกติมันต้องชี้ไปด้านหน้าสิแล้วก็อ๋ออันนี้ทางนี้มันจะต้องชี้ไปด้านหน้านี้ต้องเข้าใจหน่อยต้องเข้าใจอันด้านหน้าโอ้โห ด้านหน้านี่น่าจะขึ้นไปด้านบนไหมเนี่ยนั่นเนี่ยกูว่าด้านหน้าขึ้นไปด้านบนบนเลย โอเคระหว่างเดินก็เก็บกองด้วย ดีดีดี โอเคแล้วก็เจอกองก็เก็บนั่นแหละดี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  เก็บเอาไปซื้อผลปีศาจซะนะ โอเคขึ้นมาด้านบนก็จะมีนี่ นี่ไอ้ quest เวล55ก็จะเป็นมอนอยู่ตรงนี้เนาะแล้วด้านบนอีกอ่ะด้านบนคืออะไรอ่ะกูอยากรู้กูอยากรู้อยากเห็นขอเก็บกองอีก กองนี่มันช่างสวยงามได้เงินฟรีไง โอเคด้านบนก็คงไม่น่ามีเฮอะไรหรอกมั้งแต่กูก็ยังขึ้นไปต่ออันนี้คืออะไรเอ่ยด้านใน ไม่มีอะไรเลย มันน่าต้องมีหน่อยสินะกูลองเดินเข้าไปด้านในได้ไหมไม่ได้ทางซ้าย กรงขังโง่ๆหนึ่งอันก็ไม่น่าจะไปไหนได้เนาะ โอเค โอเคน่าจะมีแค่นี้เอ้ยยังมีทางนู้นอีกต้องสำรวจให้ทั่ว ถึงนี่ไงแม่งมีบอสโง่ๆยืนอยู่เป็นบอสแบบโง่ๆเวล80เอ้ยไม่60เวล60เลยเหรอ ไหนบอกมีแค่นี้ไงไอ้เหี้ยป้ายแม่งหลอกกูไอ้เหี้ยป้ายหลอกมีแค่นิดมีแค่155ไอ้เหี้ยเกือบแล้ว รับ quest มาอีกเอ้ยไม่รับเงิน แล้วก็ลงไปด้านล่างด็อกแดกไปกูอยากรู้อย่างหนึ่งกูบินลงได้ไหม ปึ๊บ ตก กูอยากบินลงอะเพื่อน ฟื้ บินลงไงอะกด W ค้างเหรอ มันบินยังไงวะกูกำหมัดแล้วนะ บินไม่ได้ช่างแม่งมัน <laughs> บินไม่ได้อะกูกระโดดลงก็ได้กูไม่นี่ละ <laughs> ไม่เรื่องมากละ รับ quest แล้วก็ทำเหมือนเดิมปุ๊บปุ๊บปุ๊บไปเรื่อยๆเนาะโอเคเราจะลองเพิ่มความเร็วให้ตัวเองดูว่ามันจะใช้เวลาแค่ไหนถ้ามันไม่ไหวจริงๆกูก็นั่นแหละ ไม่ไหวจริงๆก็นั่นแหละถ้า ตัดจบแบบละครไทยอะไม่ใช่ โอ้ยโอ้ยเอ้ยนี่ฟาร์มนี้ได้นี่หว่า ดาบแม่งไกลอยู่นะ ไกลแต่ไม่ไกลขนาดนั้น ฟึบ ใช้ผลได้ใช้ผลใช้ผลฟาร์มด้วยชิวชิวชิว ฟึบ แล้วก็ใส่เอาเลือดสัก30แล้วก็ที่เหลือเป็นดาบหมดเลย ชึบเวลตันที่500ก็ฟาร์มยาวๆฟาร์มยาวจากที่เห็นก็น่าจะ quest ละเวลquest ละเวลถึง2 quest เวลเนาะประมาณนี้ไม่น่าจะเยอะกว่านี้ไม่น่าจะเยอะ ไม่น่าจะมีเยอะกว่านี้แล้วเพราะถ้าเยอะกว่านี้มันจะดูไม่ดีเอาโอ๊ยโอ๊ยมาดิเอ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 าดิ มาเนี่ยมาเนี่ย ตีไปตีชิงนี่อ่ะอีเนี่ยเวล up ไหมเวล up โอเคไป ฟาร์มยาวๆไปชาย เวน โอเค ประมาณนี้แล้วกันเนาะ โอ้ย ปวดแขน <laughs> ไอ้เหี้ยนั่งฟาร์มแบบตั้งจิตตั้งใจ เดี๋ยวเรามาแจกโค้ดกันเลยเนาะ โค้ดเดี๋ยวทิ้งไว้ด้านล่างอีกที เดี๋ยวก็มาแจกก่อนละกันเนาะ โค้ดแรกเป็นโค้ด restack อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวนะ โอเค นี่โค้ดที่ใส่โค้ด อันนี้โค้ดแรกเป็นโค้ด restack เนาะ อันนี้เราใช้ไปแล้ว ก็จะ restack ของเราทั้งหมดเลย ก็อัพเอามาใช้ up level ได้ โค้ดที่2โค้ดนี้เป็นโค้ดเอาไว้หาผลปีศาจเนาะ ให้แนะนำให้แบบ ใช้ปุ๊บให้แบบAFK หาผลปีศาจอยู่ในเซิร์ฟแบบอยู่ในเซิร์ฟนั้นๆเนาะ เพื่อสะดวกต่อการหาผลปีศาจเว้ย เพราะว่าประมาณผลปีศาจเนี่ยเกิดประมาณ 30-40 นาทีได้การันตีได้1ผลไว้เชื่อกู เดี๋ยวให้ดูคลิปตัวอย่างท้ายคลิปเนาะ โค้ดที่4 Race เป็นโค้ดที่ได้ที่สุ่มเผ่ามา ก็กด custom ไปมันไอ customize มันจะมีที่ให้สุ่มเผ่าอยู่ ซึ่งกูสุ่มไปหมดแล้วได้เผ่าสกายเปียมาเนาะ ก็กดไปเลย ซึ่งกูใช้ไปแล้ว เย้ แล้วก็โค้ดสุดท้าย Final Sea กูก็ใช้ไปแล้ว ได้ตังค์มานิดนึง ประมาณ 1,000 2,000 ประมาณนี้เว้ย ซึ่งโอเค เราไม่มีอะไรจะพูดละ ฉะนั้นไปดูคลิปตัวอย่างที่กูใส่โค้ดนี้แล้วได้ผลปีศาจกัน ซึ่งก็ไม่ต้องบอกว่าได้ผลที่อะไรอะไปดูกันเลย ไม่ดังอะ